สวัสดีครับ วันนี้มีรถ มือสองมานำเสนอครับ เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail นะครับ ตาสองชั้น ปี 2007 ตัวนี้เป็นตัว minor change นะครับ ภายในสีน้ำตาล สีเบจ ช่องแอร์กลม อ่ะ มาดูรอบนอกครับ สีสันรอบนอกประมาณ 70-80%นะครับแต่รถได้บางเดิมทั้งคันนะครับ อ่ะริ้วรอยรถสีดำครับรู้ๆกันอยู่ครับ จะมีริ้วรอยมากกว่ารถสีอื่นแน่นอน เก็บได้บางนะครับ สีสันโดยรวม ท้ายเดิมๆนะครับ มุดกระบะเดิมๆนะฮะ หลอน เดิมๆนะครับ แล้วหลังเดิมไม่มีชนแน่นอน รอบนอกด้านข้างนะครับ ริ้วรอยมีบ้างครับนะครับ สีดำรู้ๆกันอยู่ครับ ดูรอบนอกครับ รอบนอกสีสัน 70-80% นะครับ คัสซีสวยครับ ไม่มีผุแน่นอน เราดู ใต้ท้องแห้งๆครับ แห้งๆครับ
ดูยังไงคะถ้าเครื่องเยิ้มอะไรพวกเนี้ยค่ะช่าง
ถ้าเครื่องเยิ้มก็น้ำมันก็รั่วหยดเต็มไปหมดแล้วครับ
อืมแล้วก็สอดส่องไปดูว่ามันมีรอยน้ำมันไหมอ๋อ
มาดูภายในครับ ตัวนี้ภายในสวยจัดนะครับ ภายในนางฟ้าก็ว่าได้ครับ เบาะ กำมะหยี่ ตู้ลำโพงหลังมีตีตู้มานะครับ ตู้เบสนะครับ เบาะแคปยังสวย เบาะพิงสวยครับ นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ตัวธรรมดาเดี๋ยวติดเครื่องให้ชมนะครับ ติดเครื่อง โอ้ยเจ็บเลย อันนี้มีเครื่องเสียงนะครับ มีชุดเล็กครับ ฟังลั่นๆในรถก็สบายๆครับ จอมีนะครับ เล่น MP3 นะครับ CD เล่นบลูทูธได้ เนี่ยเปิดเครื่องให้ชมครับ
ไม่250,000แท้นะคะ อ่ะเดี๋ยว วัดรอบความเร็วเกณฑ์น้ำมันขึ้นปกตินะคะความร้อนปกตินะคะ อ่า
นี่เป็นเครื่อง common rail 2,500นะครับ common rail 2,500เป็นเครื่องตัวเดียวกับอีซูซุนะครับ ใช้ทดแทนกันได้หมดนะครับอะไรทุกตัว น้ำนะครับ น้ำนิ่งๆนะ อันนี้ไม่มีพ่นนะครับ แน่นๆครับ
สำหรับคนที่กังวลเรื่องอะไรล่ะคะช่าง
หน้าเดิมนะครับ หน้าเดิม อะไรเครื่องช่วงล่างนะครับใช้กับอีซูซุได้หมดทุกอย่างนะครับ รถ คานเดิมนะครับฝาโปร่งเดิม ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลครับเรื่องอะไรนะครับ อะไรมีทั่วประเทศครับ
เปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะคันนี้
อะไรเครื่องช่วงล่างภายใน ใช้กับอีซูซุได้หมดทุกอย่างแทบจะทุกอย่างเลย ไม่เหมือนก็แค่หน้า กับท้ายแค่นั้นแหละครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ 148,000 บาทนะครับ มาดูรถได้ตัวเมืองนครปฐมนะครับ
สำหรับใครที่สนใจ
สนใจมาดูมาชมได้ครับคันนี้ยกสูงนะครับหล่อๆครับ สำหรับสายซิ่งๆแนวลุยๆนะครับ มาดูมาชมได้ครับ
รถจอดอยู่ที่ไหนนะคะพิกัด
พิกัดนะครับก็ตัวเมืองนครปฐมครับวัดม่วงกันรถครับ
จะปักพิกัด เบอร์โทรล่ะคะ
ก็099ครับ6317879นะครับ
โอเคมาดูได้ตลอดเนาะ
ดูมาชมได้ตลอด24ชั่วโมงครับโทรมาคุยกันต่างจังหวัดไม่มี
โอเค
ถ้าเราจะให้จัดส่งได้ครับต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับไม่สะดวกมาเราจัดส่งได้นะครับค่าส่งคิดตามระยะทางครับคุยกันครับตกลงกันครับโอเคครับ
โอเค ค่ะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะรถสภาพสวยๆนะคะ ใครหาจับจองนะคะขนของกระบะแคปนะคะ ตอบโจทย์นะคะสอบถามเข้ามาได้จ้า